โอเคนะครับผมกับสวัสดีเพื่อนๆชาว raycity ทุกๆคนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาวิ่ง NPC หมุนๆนะครับ NPC ตัวนี้ที่ถูกทอดทิ้งไปนะครับถูกลืมเมื่อก่อนนี่ดังมากนะครับช่วงที่เปิดช่วง3จอ4จอ5จอที่เปิดกันได้เยอะๆเนี่ยดังมากนะครับก็เอามาวิ่งตัวหนึ่งแล้วก็จอดอีก5ตัวอะไรประมาณนี้จน GM รู้ข่าวก็ GM แบนออกเลยนะครับไม่ใช่แบนคนนะแบนการวิ่งครับกลายเป็นจอดไม่ได้ทีนี้เนี่ยลองกลับมาไล่ดูนะครับว่าจุดเก่าๆเนี่ยมันจะออกดีไหมผมได้ทดลองวิ่งมาแล้วนะครับ 4-5 รอบผลสรุปว่ามันยัง drop ดีนะครับมันแถมยัง drop ดีกว่าเก่าด้วยมัน drop เครื่องบ่อยมาก drop เครื่อง double ทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันยัง drop ดีเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันจะ drop ดีกว่าเก่านะครับหรือว่ามันจะแย่กว่าเก่าแต่ผมว่ามันจะดีกว่าเก่านะเพราะว่าผมได้ลองมาแล้วอีกอย่างนะครับก่อนจะวิ่งอย่าลืมกด warp นะครับกดที่ห้องแข่งขันค้างไว้นะครับ แล้วก็เข้ารับ NPC ได้เลย หมุนๆกันต่อครับหมุนๆไป ลองกันเลย
นอนออกจากเกม เตรียมตัวนอนแล้วบอก เพื่อ
นี่นะครับมาแล้วนะครับรอบแรก เรื่อง
ทำไมทำเสียง
1 ลูก
ลอยๆ
ยาง1 เส้นไพลิน1เม็ด
จะนอนแล้วไง
ใช้เวลาวิ่งไปก็ประมาณสัก
เพื่อน
40-50 วินะครับ
เพื่อนจะนอนแล้วเหรอ
ไม่เกิน1นาทีนะถือว่าได้นะครับ ไปเราต่อรอบที่2กันเลยเราก็ กดวับห้องแข่งนะ
ไม่รู้จะ
Okay.
เราจะกลับไปอยู่จุดเดิม
ไหนเขานอนกันเพื่อน
นี่ ต่อกันรอบที่2นะครับ ผมวิ่งให้เพื่อนๆดูสักระยะนะ ไป แต่ผมขอตัดสคริปต์ไปให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลา
Okay.
นี่นะครับผมหลังจากที่ผมวิ่งไปประมาณ15นาทีนะครับผมก็ได้มา1โกดังแล้วนะครับได้เครื่องมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 13นะครับแล้วก็ล้นหน้าที่2ด้วย14
Okay.
15 16ประมาณ17ลูกนะครับ drop ถือว่าดีนะครับ drop บ่อยมากตกเกือบทุกรอบนะทุกคนวิ่งไปประมาณ15นาที20นาทีอะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปโยนดูในตลาดกันนะว่าจะได้เท่าไหร่ไปดูกันเลย
Okay.
ตอนนี้ตังผมมีอยู่ 6,270,000 นะทุกคน ตอนแรกเรามีอยู่ 6,274,000 นะครับ ตอนนี้เรามี 6,674,000 แสดงว่าเราได้มา 400,000 นะครับ แล้วก็ยังมีไพลินอีก14เม็ด
Okay.
เพชรน้ำเงินอีก5เม็ด ก็รวมๆแล้วประมาณสัก 420,000 นะครับ ประมาณ 430,000 ไปตีว่าเอาเป็น20นาทีไปเลยไป20นาที 430,000 เพื่อนๆคิดว่าได้ไหมครับ ผมว่าถือว่าได้นะ drop ก็ง่ายด้วย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ ถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ Subscribe ไว้เลยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม ช่องผมจะเป็นเกม raycity โดยเฉพาะนะครับ และเป็นจุด drop จุดฟาร์มเงินล้วนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกด
Okay.
Subscribe ไว้ก่อนเพื่อนๆจะไม่พลาดจุดใหม่ๆจากผมแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคน
Run.